สวัสดีครับ Socialcam ตอนนี้ติ๊บอยู่ที่สระน้ำผุดนั่นเองนะครับ ที่อำเภอปากช่อง นครราชสีมาเดี๋ยวจะให้ดูว่าน้ำมันใสมาก เออ ใบไม้บัง เออ มีตากล้องมาถ่ายด้วยนะครับ ก็คือมันจะเป็น น้ำผุดขึ้นมาเป็นน้ำพุตามธรรมชาตินะครับ แต่ว่าน้ำมันจะใสแล้วก็สวยมาก แต่พื้นที่มันก็จะค่อนข้างที่จะเล็กนิดนึง แต่สวยแล้วก็เป็นที่นิยมที่คนเขาจะมา ท่องเที่ยวกันนะนะครับ เป็นประมาณนี้แหละนะครับ เออนี่คือที่แรกที่จะมาวันนี้ แล้วก็ โห แล้วก็ เดี๋ยวต่อไปเราไปไหน
คุยกับกล้องอีกแหละจิ๊บ
ไปไหนต่อไปไปไหน
เราไปไปไปไหนวะ จับไปลงอ่ะ
อันนี้มากับน้องๆนะครับสามคน
พี่ลืมเลยไปไหน
เออต่อไปไปไหนไม่รู้อ่ะ คิดนึกออกไหม
ไม่ออก อ๋อ ตลาดน้ำ
เออ ตลาดน้ำกลางดงนะครับ ก็เดี๋ยวจะอัพลงให้ดูอีกทีนึงแล้วกันที่ตลาดน้ำกลางดง ดูจากในรูปแล้วสวยมากเหมือนกัน แต่ในนี้ดูจากในรูปก็สวยเหมือนกันแต่ แต่จริง ๆ แล้วมันก็ไม่สวยเท่าในรูปอะแต่ก็สวยอะนะ โอเค ไปแล้วครับ บ๊ายบาย